สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHEM Note โน้ตเคมีกับครูแพรวค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของแอลไคน์กันค่ะแอลไคน์นะคะ ถือว่าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวคะนักเรียน ตอบค่ะ ไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งภายในของโมเลกุลนะคะของแอลไคน์เนี่ยค่ะ จะประกอบไปด้วยพันธะสามนะคะ ระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับคาร์บอนนั่นเองนะคะ โดยสูตรทั่วไปค่ะของแอลไคน์นะคะ ก็จะมีสูตรคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง นั่นเองค่ะ เมื่อ N คือจำนวนคาร์บอนอะตอมในโมเลกุลนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูการอ่านชื่อแอลไคน์ในระบบ ไอ ยู แพค กันค่ะ ในการอ่านชื่อแอลไคน์นะคะ ก็จะมีการอ่านด้วยกันทั้งหมด สาม แบบ เช่นเดียวกับแอลเคนและแอลคีนเลยนะคะ นั่นคือเป็นการอ่านแบบโซ่ตรงนะคะ โซ่กิ่งและเป็นวงก็คือวงไซโคลนะคะ หรือเป็นทีนี้เรามาดูการอ่านกรณีที่เป็นโซ่ตรงนะคะ การอ่านแอลไคน์กรณีที่เป็นโซ่ตรงเนี่ยหลักการนะคะ อ่านเช่นเดียวกับแอลคีนค่ะ นั่นคือเริ่มจากการนับคาร์บอนค่ะ แล้วลงท้ายเสียงนะคะ ของโซ่ตรงเนี่ยด้วยคำว่า I ค่ะ นั่นคือ Y N E ค่ะ หรือ I นั่นเองนะคะ ส่วนในกรณีโซ่ตรงค่ะ วิธีการอ่านค่ะ ให้นักเรียนทำการนับคาร์บอนแล้วลงท้ายด้วย I ค่ะ พร้อมกับการระบุ ระบุตำแหน่งของพันธะสามด้วยนะคะในการระบุตำแหน่งของพันธะสามจะต้องระบุให้อยู่ในตำแหน่ง ให้อยู่ในตำแหน่งที่น้อยน้อยนะคะ น้อยน้อยนะคะ หรือน้อยที่สุด ให้อยู่ในตำแหน่งน้อยที่สุดนะคะ แต่ในการระบุตำแหน่งของพันธะสามค่ะ สิ่งที่อยากจะโน้ตเพิ่มนั่นก็คือว่าการที่เราจะระบุตำแหน่งของพันธะสามได้เนี่ยค่ะ เราจะต้องระบุเมื่อมีคาร์บอน เมื่อมีจำนวน เมื่อมีจำนวนคาร์บอนมากกว่า สี่ ตัวขึ้นไปนะคะ เราถึงจะระบุตำแหน่งของพันธะสามได้นะคะ ยกตัวอย่างการอ่านกรณีที่เป็นโซ่ตรงนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ เริ่มนับจาก เริ่มอ่านจากคาร์บอนก่อนใช่ไหมคะ คาร์บอนกี่ตัวคะ สองตัวอ่านว่า H ใช่ไหมคะ มีพันธะสามหนึ่งที่คือตรงนี้นะคะ ดังนั้นจึงอ่านแบบแอลไคน์นะคะ อ่านแบบแอลไคน์ก็ต้องลงท้ายด้วย Y N E นะคะ Y N E ก็เลยอ่านข้อนี้ว่า ethyne นั่นเองนะคะ ในกรณีตัวอย่างนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งของพันธะสามได้ เราจะระบุได้ก็ต่อเมื่อต้องมีคาร์บอนตั้งแต่ สี่ ตัวขึ้นไปนะคะ แล้ว สี่ ตัวพอดีได้ไหม สี่ ตัวได้นะคะ นะคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ซี เอช สาม C พันธะสาม C C H สาม นะคะ ข้อนี้อ่านว่ายังไงคะ เริ่มจากการนับจำนวนคาร์บอนก่อน มีกี่ตัวคะ สี่ ตัวใช่ไหมคะ สี่ ตัวอ่านว่า บิวใช่ไหมคะ เป็นพันธะสาม มีพันธะสาม มีพันธะสามตรงนี้แสดงว่าเราต้องอ่านแบบ แอลไคน์ ใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วย Y N E นั่นเองนะคะ ข้อนี้เราสามารถที่จะระบุตำแหน่งของพันธะสามได้หรือไม่คะ ระบุได้ค่ะ เพราะมีคาร์บอนตั้งแต่ สี่ ตัวขึ้นไปค่ะ ในการระบุตำแหน่งของพันธะสามจะต้องระบุในตำแหน่งที่มีตัวเลขน้อยๆนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นค่ะ ตำแหน่งของพันธะสามจะอยู่ในตำแหน่งที่ สอง นั่นเอง สองขีดบิวไทนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ในกรณีที่เป็นโซ่กิ่งนะคะ การอ่านชื่อแอลไคน์นะคะ กรณีที่เป็นโซ่กิ่งเนี่ย เราจะใช้หลักการเดียวกันค่ะ กับแอลเคนและแอลคีน นั่นก็คือเริ่มจากการอ่านกิ่ง อ่าน อ่านกิ่ง จากนั้นตามด้วยการระบุพันธะ และจากนั้นก็ทำการอ่านโซ่หลักนะคะ การอ่านกิ่งก็คือการอ่านหมู่ แอลคิว นะคะ ก็คือนับคาร์บอนแล้วตามด้วย วาย แอล นั่นเองนะคะ ส่วนการระบุพันธะก็คือจะต้องมีคาร์บอนมากกว่า สี่ ตัวขึ้นไปนะคะ ต้องให้อยู่ในตำแหน่งที่มีตัวเลขน้อยๆนั่นเอง ถัดมาคือการอ่านโซ่หลักก็ให้นักเรียนนับจำนวนคาร์บอนอะตอมแล้วลงท้ายด้วย Y N E นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างการอ่านโซ่กิ่งเช่นตัวนี้ค่ะ วิธีการอ่านโซ่กิ่งของข้อนี้ค่ะ ให้นักเรียนเริ่มนับจากโซ่หลักก่อนใช่ไหมคะ นั่นคือการนับจำนวนคาร์บอนอะตอม โดยการอ่านโซ่หลักจะต้องเลือกคาร์บอนที่ยาวที่สุดใช่ไหม คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด ค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด คาร์บอนค่ะ เจ็ด คาร์บอนภาษากรีกคือคำว่า เฮปใช่ไหมคะ เฮป มีพันธะสามกี่ที่คะ มีพันธะสามอยู่หนึ่งที่ค่ะ คือตรงนี้ ดังนั้นจึงต้องอ่านชื่อโครงสร้างนี้ว่าเป็น แอลไคน์ ก็ต้องลงท้ายด้วยอะไรคะ Y N E นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ พอเราอ่านโซ่หลักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการระบุตำแหน่งของพันธะค่ะ ข้อนี้ค่ะ เราสามารถที่จะระบุตำแหน่งของพันธะได้หรือไม่คะ ได้นะคะ เหตุผลเพราะว่ามีคาร์บอนมากกว่าสี่ตัวนั่นเองนะคะ ก็เริ่มนับตำแหน่งของพันธะสามนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่มีตัวเลขน้อยๆ ก็เริ่มจากฝั่งนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด เจ็ด นะคะ ดังนั้นค่ะ ตำแหน่งของพันธะสามจะอยู่ในตำแหน่งที่สองนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เมื่อระบุพันธะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาเราจะต้องมาทำการอ่านกิ่งค่ะ ข้อนี้นะคะ มีกิ่งทั้งหมดกี่กิ่งคะ มีทั้งหมดสองกิ่งนะคะ โดยการอ่านชื่อกิ่งค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนคาร์บอนแล้วลงท้ายด้วย วาย แอล นะคะ ข้อนี้นะคะ เราอ่านหมู่ แอลคิว ตัวนี้ว่าอะไรคะ มี C กี่ตัว สองตัวก็ S ค่ะ ลงท้ายด้วย วาย แอล นะคะ ก็เลยอ่านว่า ethyl นะคะ ถัดมาตำแหน่งนี้ค่ะ มี C กี่ตัวคะ ตัวเดียวอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า methyl นั่นเองนะคะ อ่านว่า methyl อ่านว่า methyl ดังนั้นค่ะ เมื่อเราอ่านชื่อกิ่งได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนทำการระบุชื่อกิ่งค่ะ โดยการระบุชื่อกิ่งนะคะ ให้นักเรียนดูจากตัวอักษรตัวแรกค่ะ ของการอ่านกิ่งนะคะ ก็ระหว่าง เอทิล กับ เมทิล นะคะ ตัวอักษรอะไรมาก่อนคะ ตัว E ใช่ไหมคะ ตัว E มาก่อนก็ใส่เลยค่ะ เอทิล พร้อมกับการระบุตำแหน่งของ เอทิล ด้วยอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะคะ จากนั้นค่ะ ระบุตำแหน่งที่ห้าและลงท้ายด้วยคำว่า เมทิล นั่นเองนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่คือการอ่านกรณีที่เป็นโซ่กิ่งนะคะ ถัดมาค่ะ คือการอ่านกรณีที่เป็นโซ่ปิด การอ่านกรณีที่เป็นโซ่ปิดหลักการค่ะ อ่านคล้ายกับกรณีที่เป็นโซ่กิ่งค่ะ แต่ให้เราเติมคำว่าอะไรไว้ข้างหน้าคะ เติมคำว่าไซโคลไว้ข้างหน้านั่นเอง วิธีการอ่านค่ะ ให้นักเรียนเริ่มอ่านจากอ่านโซ่กิ่ง จากนั้นค่ะ ทำการระบุตำแหน่งพันธะสาม แล้วจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเติมคำว่าไซโคลนำหน้าค่ะ ไซโคลนำหน้าชื่อ แล้วก็อ่านโซ่หลัก จะเป็น pattern แบบนี้นะคะ ลักษณะนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ข้อนี้นะคะ ในการอ่านชื่อนะคะ ให้นักเรียนเริ่มอ่านจากวงหลักก่อน ข้อนี้มันเป็นวงนะคะ แล้วก็มีพันธะสามแน่นอนค่ะ มันต้องเป็นไซโคลแน่นอนนะคะ จากนั้นค่ะ นับจำนวนคาร์บอนค่ะ ว่ามีกี่ตัวคะ มีทั้งหมด หก ตัว เยี่ยมมากค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก หก ค่ะ ภาษากรีกคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า hex ใช่ไหมคะ hex มีพันธะสามหนึ่งที่ต้องลงท้ายด้วย y n e นั่นเอง ไซโคลเฮกไซน์นะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนทำการระบุตำแหน่งของพันธะสาม นั่นอยู่ในตำแหน่งที่น้อยๆ คือตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองก็ระบุไปนะคะ จากนั้นค่ะ ข้อนี้มีโซ่กิ่งไหม มีค่ะ มีกิ่งที่มาเกาะสองที่นะคะ กรณีที่เป็นโซ่กิ่งอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนนะคะ ในการอ่านชื่อกิ่งเนี่ย ถ้ากรณีที่เป็นธาตุหมู่เจ็ด ถ้านักเรียนไปเจอกิ่งโบร โบรมีนตัวเนี้ย ให้นักเรียนอ่านตัวนี้ว่า โบรโม นะคะ ถ้านักเรียนไปเจอตัว F ฟลูออรีนนะคะ เราต้องอ่านตัวนี้ว่าอะไรคะ ฟลูออโร เก่งมากค่ะ ถ้านักเรียนไปเจอ ซี แอล เป็นกิ่งที่มาเกาะ ให้นักเรียนอ่านตัวนี้ว่าไงคะ คลอโร นั่นเองนะคะ ตัว I ล่ะคะ ตัว I อ่านว่าอะไรคะ I O D O นะคะ I O D O นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ กิ่งที่มาเกาะตัวนี้ค่ะ เราจึงอ่านว่าอะไรคะ โบรโม นั่นเองนะคะ โบรโม ถัดมาตรงนี้ค่ะ มี C หนึ่งตัวก็อ่านว่าเมทค่ะ ลงท้ายด้วยอะไร วาย แอล ก็เมทิลนะคะ ทีนี้พอเราอ่านกิ่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ต้องระบุชื่อ เรา เราจะต้องระบุตำแหน่งของกิ่งด้วยนะคะ ระหว่างตัว B กับตัว M อะไรมาก่อนคะ ตัว B ใช่ไหมคะ จาก จากนั้นเราก็ระบุได้เลยค่ะ ห้า ขีด โบรโม ขีด สาม เมทิล นั่นเอง โอเคค่ะ ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการอ่านชื่อนะคะ แอลไคน์ในระบบ ไอ ยู แพค นะคะ ถัดมาค่ะ เรามาดูสมบัติค่ะ ทางกายภาพของแอลไคน์กันนะคะ สมบัติทางกายภาพของแอลไคน์ แอลไคน์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นพันธะสามนะคะ โดยเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ค่ะ โดยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลคือแรงลอนดอนนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวค่ะ จะค่อนข้างมีจุดเดือดต่ำค่ะ แต่สูงกว่าแอลเคนนะคะ ถัดมาค่ะ สภาพขั้วค่ะ แอลไคน์จะเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว รวมถึงไม่นำไฟฟ้าด้วยค่ะ และเมื่อเผาไหม้เนี่ย ก็จะเกิดเขม่ามากนะคะ และมันจะมากกว่าแอลคีนด้วยค่ะ จากนั้นค่ะความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาค่ะในบรรดาแอลเคนแอลคีนแอลไคน์แอลไคน์ถือว่าเป็นตัวที่มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากที่สุดค่ะถัดมาค่ะความหนาแน่นค่ะก็จะมีความหนาแน่นที่น้อยกว่าน้ำนั่นเองนะคะ โอเคค่ะถัดมาค่ะเราจะมาดูปฏิกิริยาที่สำคัญของแอลไคน์กันค่ะปฏิกิริยาที่สำคัญของแอลไคน์นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งปฏิกิริยาค่ะนั่นคือปฏิกิริยาการเติมค่ะหรือปฏิกิริยาการรวมตัวนะคะปฏิกิริยาการเติมหรือปฏิกิริยาการรวมตัวที่สำคัญนะคะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งค่ะเป็นปฏิกิริยาการเติมด้วย ฮาโลจิเนชันค่ะ ปฏิกิริยาการเติมด้วยธาตุหมู่เจ็ดที่ชื่อว่าฮาโลจิเนชันค่ะ ปฏิกิริยาการรวมตัวหรือการเติมในที่นี้นะคะมันจะเกิดการ เติม นะคะ ที่ ตำแหน่งของ พันธะสามนั่นเอง นะคะ ซึ่งปริมาณสารที่ใช้เนี่ยค่ะจะใช้ ปริมาณสาร ที่มากกว่า แอลคีนนั่นเอง นะคะ และปฏิกิริยาที่สำคัญของการเติมนะคะในทุกๆปฏิกิริยาเนี่ย จะ ไม่ต้องใช้แสงช่วยค่ะทีนี้เรามาดูปฏิกิริยาแรกค่ะนั่นคือปฏิกิริยาฮาโลจิเนชันค่ะปฏิกิริยาฮาโลจิเนชันนะคะก็คือเป็นปฏิกิริยาการเติมนะคะด้วยธาตุในกลุ่มของธาตุเติมธาตุหมู่เจ็ดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะในการเติมนะคะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากพันธะสามเนี่ยเราจะต้องทำการเติมณตำแหน่งของพันธะสามนะคะโดยโดยข้อนี้ค่ะจะเป็นการเติมด้วยธาตุฮาโลเจนคือธาตุหมู่เจ็ดนั่นคือโบรมีนค่ะ วิธีการค่ะในการเติมนั่นก็คือว่าเราต้องเช็คก่อนค่ะว่าโบรมีนที่ใช้ในการทำปฏิกิริยานี้นะคะจะใช้ปริมาณที่ถ้าเทียบกับการเติมด้วยฮาโลเจนของแอลคีนนะคะพบว่าแอลไคน์เนี่ยจะใช้จำนวนโมลนะคะที่มันเยอะกว่านะคะดังนั้นค่ะข้อนี้ค่ะโบรมีนที่ใช้ในการเติมเนี่ยมีทั้งหมดกี่อะตอมคะมีทั้งหมดสี่อะตอมก็คือเป็นการเติมโบรมีนไปสี่ที่นะคะ มีสี่โบรมีนโบรมีนหนึ่งโบรมีนสองโบรมีนสามและโบรมีนสี่นะคะทีนี้เวลาการเติมเนี่ยค่ะจากพันธะสามตรงนี้ค่ะ มันจะต้องเกิดการเติมจะต้องสลายพันธะก็คือเป็นการฉีกพันธะออกมาให้กลายมาเป็นพันธะเดี่ยวค่ะดังนั้นค่ะปฏิกิริยาที่ได้ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เอช ซี จากพันธะสามก็เกิดการฉีกออกกลายมาเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดค่ะ พร้อมกับการเติมค่ะ เติมอะไรเข้าไปคะเติมธาตุโบรมีนเข้าไปนั่นเอง เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะปฏิกิริยาที่สองค่ะ ก็คือเป็นปฏิกิริยา ไฮโดรจิเนชันค่ะ ปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันนะคะ ก็คือเป็นปฏิกิริยาการเติมอะไรเข้าไปคะ เติมธาตุไฮโดรก็ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ในการเติมนะคะ เราจะต้องทำการเติมที่ตำแหน่งของพันธะสามเช่นเดียวกันค่ะ โดยข้อนี้ค่ะ ไฮโดรเจนมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ จากพันธะสามที่อยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะต้องสลายกลายมาเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดค่ะ พร้อมกับการแทนที่หรือการเติมค่ะ ด้วยตัวของไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ จากสภาพความที่มันไม่อิ่มตัวเนี่ย เมื่อมันเกิดปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันคือการเติมไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ย สารประกอบหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ย ก็จะได้เป็นสารประกอบที่อิ่มตัว ก็คือประกอบไปด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมดนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ปฏิกิริยาสุดท้ายค่ะ คือปฏิกิริยาที่สาม นั่นคือปฏิกิริยากับกรดค่ะ ปฏิกิริยากับกรด เอช เอ็กซ์ ค่ะ หรือปฏิกิริยาที่เรียกว่าไฮโดรเจนแฮไลด์นะคะ กรดที่เป็นกรด เอช เอ็กซ์ เช่นกรดไฮโดรคลอริก ไฮโดรโบรมิก ไฮโดรไอออดิกค่ะ ถือว่าเป็นกรดแก่ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นนะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากกรด เอช เอ็กซ์ โดยการใช้ปฏิกิริยาการเติมนะคะ ก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี พันธะสาม ซี เอช นะคะ ทำการเติมข้อนี้ครูขอเลือกการเติมด้วยกรดไฮโดรไอออดิกนะคะ ก็เติมด้วย เอช ไอ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ในการเติมนะคะ กรด เอช ไอ เนี่ยนะคะ เราจะต้องทำการเกิดปฏิกิริยาที่ตำแหน่งของพันธะสามนะคะ การเติมกรด เอช ไอ เนี่ย มันเป็นธาตุที่อยู่กันคนละตัวนั่นคือไฮโดรเจนกับไอโอดีนนะคะ ในการสลายเนี่ย มันจะมีการสลายทั้งหมดสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งค่ะ คือการสลายจากพันธะสามให้เป็นพันธะคู่ ก็ได้เป็นแบบนี้ค่ะ โดยตัวไฮโดรเจนกับไอโอดีนนะคะ เราจะมันจะเข้าไปเกาะที่ตำแหน่งไหน เทคนิคเหมือนกับแอลคีนเลยค่ะ นั่นคือไฮโดรเจนค่ะ จะต้องเลือกเข้าไปเติมในตำแหน่งที่มีไฮโดรเจนเยอะกว่าค่ะ นั่นคือต้องเข้าไปเติมในตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ไอโอดีนก็ตำแหน่งตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ จากพันธะคู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องทำต่อค่ะ จากปฏิกิริยานี้ค่ะ ทำการเติมด้วยกรด เอช ไอ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ ก็จะเกิดการสลายพันธะคู่ตรงนี้กลายมาเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดค่ะ นั่นคือ ซี เอช สาม C พันธะเดี่ยว ซี เอช นะคะ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัว I ข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัว H เติม เอช ไอ เข้าไปใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวไฮโดรเจนจะต้องเข้าไปเติมในแทนที่ในตำแหน่งที่มันมีไฮโดรเจนมากกว่าไอโอดีนก็เข้าไปแทนที่ในตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ นี่คือปฏิกิริยาค่ะที่เกิดขึ้นใน ในสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย นักเรียนสามารถฝากคำถามไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านั่นคือ อี พี เรื่องของอะโรมาติกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ